อ้าว
หายไปแล้ว
ต้นอะไรอ่ะ เอ๊
ที่ประวาน
ขี้ปลาวาฬอ๋อ ขี้ปลาวาฬ อ่ะคุณยายป้อมมาตำน้ำพริกกับลูกดีกว่า เดี๋ยวลูกไปเอาครกก่อนดิ คุณยายป้อม ดูเฮียทำดีกว่าไหม เฮียทำโอ้ยน่าทำคลิปเนาะ แต่โทรศัพท์มาถ่ายคลิปกันดิ แต่เครื่องนี้มันถ่ายไม่สวย ทำไรรู้เปล่าคุณยายป้อม พะโล้ ยายป้อมพะโล้ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ทุกๆท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องเจ้หง Channel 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 นะคะ มาทำอะไรเอ่ย ยายป้อมหอมไหมคะ หอมทะลุจอสิคะ พะโล้พะโล้พี่น้องเอ้ยพะโล้นะคะพะโล้ แต่กินแล้วไม่พะโล้นะคะ สวัสดีครับ ลูกมนตรีนะไม่เป็นพะโล้นะคะ ไม่เป็นพะโล้ ส่งมาหนึ่งถ้วย มาเลยมาหาลูกเลย คุณยายป้อม มาหาลูกเลย ส่งมาหนึ่งถ้วยคุณยายป้อมบอก เสียงดังจ้อยจ้อยจ้อย หนังตุบตับตุบตับเลย หอมจังเลยอ่ะคุณยายป้อม หอมหอมหอมทะลุจอเลยนะคะ หอมทะลุจอเลย อีกหม้อหนึ่งนั่นคือหม้อน้ำเงี้ยวเจ๊หงนะคะ ซีอิ๊วดำเหรอคะเฮียซีอิ๊วหวานใช่ไหม ส่งมาหนึ่งถ้วยบอก ไม่ให้กินคนเดียว ใส่ไข่เป็ดด้วย สุดยอดเลยเนี่ย หอมทะลุจอทะลุซอยเลยเออ นั่น หอมทะลุซอยเลย